บายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนเมื่อนี้ก็แม่น้อยกับแม่หมอนก็พากันอันนั้นเพิ่นเลี้ยงเฟอเรียบร้อยแล้วเนาะเลี้ยงเฟอเรียบร้อยแล้วก็มาเลี้ยงกาแฟเพิ่นเด้อพี่น้องอเมซอนเพิ่นบ่เคยกินจักเทื่อเพิ่นว่าเลยพาเพิ่นเข้ามากินเนาะอันนี้ครั้งแรกบ่เข้ามากินนี่
บ่เคยเข้าเถื่อเป็นครั้งแรก
เอาเว้าอีหลีบ่ไอ้หมอนเจ้าบ่เคยเข้ามากินบ่
บ่เคยมาจักเถื่อ
บ่
บ่เคยเข้ามาห้างกันเลยจักเถื่อ
พาเพิ่นมากินครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อ
ก็มันบ่มีไผพามาแล้วก็มาผู้เดียวก็บ่กล้ามาหั้นนะมันก็บ่ม่วนเนาะมานั่งกินผู้เดียวงกแงกๆแต่มันก็บ่คักเนาะ
แม่นล่ะ แม่นแม่น
กันมีหมู่มาแล้วก็คุยกันไปนำกินไปนำแบบนั้นมันก็ม่วนเนาะพี่น้อง แต่ม่วนมาสร้างที่เขามาดอกแบบนี้นะ
เพิ่นสั่งชาเขียวเพิ่นน่ะเพิ่นก็บ่ฮู้ซ้ำว่าสั่งหยังแหน่สั่งบ่เป็น
บ่ฮู้ว่าสิสั่งหยัง
ให้แม่น้อยสั่งให้พี่น้อง
บ้านนอกเขาคง
ของข่อยน่ะอันอเมซอนเย็นเด้อพี่น้องเด้อของแม่น้อยกิน เพิ่นบ่เคยมาก็พาเอื้อยเฮามาเปิดหูเปิดตาเนาะ
ฝนตกแน่พี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งๆ
พอได้
แล้วก็
บรรยากาศครึ้มๆพุ่น
ครึ้มฝนเดี๋ยวนี้
รถทัวร์มาเที่ยวให้หลายเนาะไอ้หมอนเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น
คนไทยเห็นบ่พุ่น
คนไทยมาเที่ยวหลายเลย
มาเที่ยวหลายเลยได้ บรรยากาศในห้างก็อยากอันนั้นเลยพี่น้องเอ้ย มันแต่เช้าแน่เลยครับมันหาก็อันนั้น9โมง10โมงแล้วแม่นบ่นี่
โอ้ย10 โมงกว่าๆแล้วเด้
10 โมงปลายแล้ว10โมงปลาย
10 โมงปลายแล้ว
เดี๋ยวรอคิวด้วยเจ้านะ รอก่อนแป๊บหนึ่งสั่งแล้ว
บ่เป็นหยังรอได้
สั่งชาเขียวให้เราพี่น้องเรากินบ่แห้งนะนี่เอ้ย กาแฟนี่แห้งๆได้
ว่า
โอ้ย ตุบๆเลยนะคันว่าอันนั้นนะคนอันนั้นคนเขาบ่เคยกินนะ กาแฟนะอเมซอนนะ เพิ่นก็ได้เปิดหูเปิดตาเลยเนาะมื้อนี้
แม่น ได้เข้าห้างย้อนแม่น้อยแม่น้อยพาเข้าห้างพี่น้อง
<laughs>
แม่หมอนเลี้ยงเพอ แม่น้อยพามาเลี้ยงกาแฟบาดนี้เอา
ผัดกันเนาะ
พัดกันเปลี่ยนกันเลี้ยงกัน
<laughs> ผัดกันเลี้ยงกันเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง เอาซิมมึงด้วยหมอน
ตีเลย
เป็นจั่งใดแซ่บบ่
แซ่บ
<laughs> บรรยากาศดีๆเนาะนี่นะ นั่งเล่นนั่งชมธรรมชาติอยู่อเมซอนพี่น้องพาเพิ่นมาเที่ยวป่าอเมซอนเด้อ
ชาเขียว
<laughs> ชาเขียวแซ่บก่อน เอามากิน
แซ่บ
ทางคาเฟ่นี่มันสิแห้งเลย รถท่องเที่ยวก็ มาหลายๆเลยพี่น้องเลยเนาะคนไทยเขามาเที่ยวหลายเขามาแต่
คนท่องเที่ยวหลาย
เขาสิไปเที่ยวเวียดนามเขายังไงเนาะแม่นบอกเขาเรียกเวียดนามนะเนาะ บริษัทท่องเที่ยว เขาไปเที่ยวเวียดพี่น้อง
มีแต่
ถ่ายรูปอีกแล้ว
ถ่ายรูปไปก่อนให้เป็นอัน
ยาก
มื้อหน้าผัดไปกินได้น้อยผัดกูเลี้ยงเองผัดว่า
บ่สิยากว่าเฮาเฮ็ดแล้วกินแล้วก็แล้วนะ
<laughs> ผัดกันเลี้ยง เอามามีเวียกหยังมื้อนี้ฝนตก อยู่เฮือนก็อยู่ซื่อๆเนาะเฮากินเพิ่นฮ้อนๆแล้วเฮาก็
แม่น
มาพี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยความหมายเขาเฮ็ด
เอาพนักอ้นอันหยังวันใดสิมา
บ่มีไผเฮ็ดนำเราได้
โทรหากันบ่มื้อเช้านี่
เขาเว้าความจริง
โทรแล้วเพิ่นว่า
บ่มีไผเฮ็ดได้
คันสิเมื่อก็สิโทรบอก
บ่มีไผเฮ็ดดอก
คันสิมาก็สิโทรบอก
แท้
เขาคิงกันนะดีใจนำเนาะได้
เขาเฮ็ดเวียก
แม่หมอนก็ดีใจพี่น้องเอ้ยหลานได้บัตรประชาชนไทยเนาะดีใจจน
บัตรประชาชนแหละ ง่ายเนาะ
เออ
น้ำตาไหลเห็นหลานของโตของ
เสียเงินหลายบ่
เมื่อยนะ
เฮ็ดอยู่ไทยบ่ได้เสียหลาย
อัน
ส่งหา
บักคนลาวมันผัดเสียหลายๆเนาะเอ้ยเนาะ
ส่งหาเพิ่นก็บ่ตอบเลย
เอ
ขายบัตรอยู่ไทยน่ะบ่ได้เสียหลาย
อ ดีใจได้บัดนี้เนาะ
เออ
ไปทำงานไทยก็ยังว่าใครเขาคนไทยอยู่เฮาต้องไปพา
ไปแล้วไปเจ้า
พ่อเพิ่นให้
สปอร์ต
ถามก็ได้ถามเมื่อใด
ได้บ่อยากให้ลูกมา
บ่
ส่งหาก็บ่ตอบ
บ่อยากให้ลูกมาพ่อยังให้พ่อนะ
เป็นจังได๋เป็นหนี้หมู่
แม่น
ให้หมู่ยากมันอยู่
แต่ว่า
ว่า
ถ้าแม่น ทิ้งเพิ่นบ่ได้มาก็ สามนเพิ่นจะพาไปหาพ่ออยู่เรื่อย
โอ้ยเขาอาเราเฮ็ด
ย่านยังบ่ได้มาดอกเขาว่า
ตำรวจไปนำน่ะติอยู่หัวมันน่ะเฮ็ดให้เขาเว้าแท้
ยังบ่ได้มา ที่แรกว่าสิมาวันที่24 เพิ่นว่านี่บ่ได้มาแล้วเพราะว่าบัตรเพิ่นยังบ่ทันเบิดกำหนด
เงินเงินเท่านั้น แท้
โอ
เลยอยู่ให้บัตรเพิ่นก่อนสิมา
้
เพราะว่าต่อแพงเลยเด้
อยู่ก่อนเนาะ
ต่อบัตรแพงแหละก็เลยบ่ได้
แม่นๆ
อยู่ให้มีเงินบัตรซะก่อนจังสิมาเพิ่นว่า
โอ้ยมีโอ้ยเขาอยากรีดดิเขาบอกพอเฮ็ดกัน
ใจนำเพิ่นเพิ่นก็เห็นพ่อเห็นแม่เพิ่นเรียบร้อยเนาะ
ก็ได้ซ้ำเอาซ้ำเอาเพื่อน
ดีใจ
ตอนนี้ก็พาแม่เพิ่นแล้วบัดนี้ไปเที่ยวหาลูก
เพื่อนนะมาหลายแจ้งพอแล้วพวกหลายตำรวจอย่างเงี้ย
ว่าอยู่ไปสิ
ไปอยู่พุ่นเลยเจ้า
พวกเส้นเพิ่นก็ได้แล้วเพิ่นลิ้นยากดอก
ไปกินหาเงินซื้อกินซื้อหยังไว้เนาะ
หลาย
เอาเราคนไทยอีกได้ซะเนาะ เพิ่นไปเสิร์ฟบ่เพิ่นเว้านะ
บ่ทันเข้านั่นดอกเพิ่นสิมาเฮียนซะก่อน
เออ
สิมาเฮียนไดสิเฮียนจบม.4
บ่เบิ่งก่อน
เพิ่นอยากเรียนจบม.4 เพิ่นว่า
เออ
ลิ้นเพิ่นแท้ๆ
ผู้พ่อเพิ่นให้จบม.6 ว่าซั่น
เออ
ให้จบม.6 ก่อนผู้พ่อว่า คันให้ลูกจบม.6 ก็ส่งเงินมาเลี้ยงลูกเด้อ
เออ เราก็ถูกได้เงินแต่เย็นเดือนเราบ่มี
แล้วบ่มีแล้วก็บ่มีดอกเราก็ได้แบบสั้นแหละ
เราก็เฮ็ดเวียกก่อสร้างแม่นบ่
คือพี่น้องเห็นนั่นแหละ เฮ็ดเวียกก่อสร้างก็อยู่ผู้เดียว แล้วก็สิพา นางหลาไปยามอยู่
พาแม่น้องคิงไปเนาะ
พาแม่น้องไปยามอยู่ดอก เป็นหอดเมียเขาเรื่องเมียก็ให้
นางหลาฮู้แล้วบ่ว่าลูกหันได้บัตรประชาชนน่ะ
ฮู้แล้วเขาบอกว่า
ฮู้แล้วเออจะโทรหาของเจ้านี้
เพิ่นก็มาเฮือนนอนเฮือนน่ะ
เว้าเรื่องของน้องคิงเด้อพี่น้องเด้อ เอาก็ดีใจนำลูกนำหลานเพิ่นก็ พ่อพอแล้วก็หยังได้บัตรประชาชนเนาะคือเห็นอยู่ในคลิปของเจ้า
นางหลา
อ้นเจ้ามนต์เบากาหน้าอะไรพี่น้อง
ชื่อนางหลาในสำเนาทะเบียนบ้านเพิ่นยังบ่ได้ออกเลย
โอ้หันเราก็เฮ็ดได้บ่บัตรประชาชนเรา บ่ได้บ่โอ้บ่ได้แล้วบ่มีไม่ใช่
บ่ได้แต่ว่าเป็นผู้อาศัยซื่อๆ
โอ้
แต่ว่าเขาในสำเนาของเบาขาวได้ขาวได้
เราเว้าให้ฟังบ่เนี่ย
ยังบ่ได้ออกเขาคุยกับลูกเคยเขาอยู่
เออคุยแล้วบ่
ชื่ออันแม่ทองคิงก็ยังอยู่ในนี่ได้อีแม่นางพรทิพย์ นางพรทิพย์เด้ใส่ชื่อนางพรทิพย์เด้อยู่พุ่นน่ะแล้วเขาในสำเนาทะเบียนบ้าน
เพิ่น
ยังบ่ได้ออก
ยังบ่
ก็แสดงว่าก็ยังหักเมียอยู่เนาะเราก็ยังบ่ได้เอาชื่อนางหลาออกเลยพี่น้อง
แม่นได้อ่ะ เราได้เมียใหม่แล้วจ้ะ
ชื่อนางพรทิพย์อยู่ในสำเนาทะเบียนบ้าน
โอ้
ขาวๆนั่น
โอ้โอ้
ก็คันเว้าเรื่องเมียแล้วก็ให้คิดฮอด
แล้วก็หน้าตาเราก็โอเคคิงนะคือพอเลยเนาะ
คือพ่อได้ขี้ซบนี่ก็แฟนพ่อได้ซบแบะ
อีตกอีตก ตก
พี่พ่อกับพี่ซบแบะคือกัน
เออแม่นแม่นแม่น
คือพ่อ คือพ่อนั่นน่ะ
คือกันคือแท้คือว่าเนาะ
แต่คือว่า
พ่อก็ให้แม่นบ่บ่อยากให้ลูกมา
ให้นอนกอดลูกก็ดมลูกแล้วก็ให้กอดลูกก็ดมลูกแล้วก็ให้
เฮาเบิ่งคลิปครั้งแรกเฮาก็เจนไห้นำพี่น้องเอ้ยเพิ่นพ่อเพิ่นครั้งแรกก็เจนไห้ แม่มอนก็ไห้นำแม่น้อยก็พากันนั่งเบิ่งครับแม่มอนอ้นน้อยพอวันก็ลี่ไห้นำต้น
อีต้นเห็น10 กว่าปีเนาะ
เอา 15ปีเฮาจังพ้อกันเนาะ
15 ปีจังพ้อกันก็ซ้ำชีวิต
เฮาก็ไห้นำพี่น้องเอ้ยจังว่าจังว่าโอ้ย ดีมกดีใจนำได้บัตรประชาชนไทยแล้วก็
ก็ยังดีเลยผู้บางคนน่ะลูกไปหาบ่สนลูกได้อันนี้ยังลงมาแต่เทิงตึกลงมา
แล่นพร้อมกันเนาะเกือบโดด
ดีใจ นุ่งเสื้อถ่ายบัตรให้นุ่งเสื้อพอถ่าย
เออ
ถ่ายบัตรให้ใส่เสื้อพอถ่ายบัตร
เราก็อันเรามาพี่แล้วก็สิอันนั้นได้อุ่นเลยเด้พ่อก็มีแม่ก็มีเด้บัดนี้เนาะ
บัดนี้ก็โล่งใจแม่มอนก็โล่งใจเพราะว่าสมมติว่า
อืม
หมดบุญแม่มอนไปก็เดี๋ยวว่าเรื่องสาธุให้อยู่ดีมีแฮงเนาะบ่ให้มีหยังเป็นไป
อ่า
แต่เราก็ยังมีว่ามีพ่อทางนั้นแล้วก็มีพี่น้องทางพ่อทางนั้นนะ
มีแม่อีกเพิ่นก็
ถือว่าเราก็บ่ขาดญาตินะจริงนะ ก็แบบสั้น
ดีใจแน่โล่งแน่เจ้าก็เนาะโล่งบัดนี้
โล่ง โล่งแล้ว
เออ
ก็สบายใจแล้วก็ บ่ได้คิดหยังได้ก็สาธุให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเด้
สิ่งดีๆเข้า
อแม่มอน
มาในชีวิตเจ้าลูกก็คืนดีหยังก็ดี
ลูกก็หนึ่งมาลูกก็คืนดีกับแม่เนาะสองมาหลานก็ได้เจอกับพ่อ สามมาก็ให้มีข่าวดีๆขึ้นต่อๆไปเนาะบาดนี้เนาะจักสิข่าวดีหยัง
<laughs> มีหลายอย่างอยู่ข่าวดีนี่
มีอยู่เนาะรอรุ่นต่อไปพี่น้อง
รอรุ่นข่าวดีเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมีข่าวดีสิบอก
รอรุ่นข่าวดี มีข่าวดีแต่ตอนนี้ ยัง
<laughs> อุบไปก่อน
บ่ฮู้ดอก
อุบไปก่อนว่าข่าวดีเรื่องหยังเนาะ
ว่า จังใด ว่าข่าวดีเรื่องหยังก็ยังบ่เว้าแต่ว่า
เอาเดือนใดเดือนใดข่าวดีนี่เดือน 12บ่
ให้ มันเป็นจริงซะก่อนเพราะว่ายังบ่ฮู้
อ่า
ว่าเรื่องหยังดอกพี่น้องแต่ว่าไปซื่อๆนะคุยกันเล่นซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุก็ขอให้เจ้ามันได้
แต่ว่าต่อไปก็ให้มีข่าวดีในครอบครัวแม่มอนเนาะ ต่อไปนี่ก็ได้ อันนี้เฮาลมกันเล่นซิวๆไปเนาะพอได้ม่วนไป
แม่น พอ
พอให้พี่น้องและ FC ดีใจโอ้ยสิดีใจสิเข้ารุ่นนะ
แม่มอนเอออันนั้นข่าวดีหยังเด้เนาะ
ข่าวดีหยังเด้
อุบไปก่อน
ก็ยังบ่ฮู้เนาะแต่นี่แม่มอนก็ยังว่ายังบ่ฮู้ แต่ว่าขอให้มีข่าวดีต่อไปเนาะบาดนี้นะ คือจังซั่นเลย เฮาลมกันไปคุยกันไป เพื่อว่าความสบายใจของเฮาเนาะเฮาต้องให้กำลังใจตัวเอง
แม่นแม่นแม่น
บ่ท้อแท้ตัวเอง ก็ต้องมีสักวันวันดีๆที่เกิดขึ้นให้เฮาต้องมีเนาะมันก็บ่สิบ่มีวันร้ายปานนี้ก็คือสิหมดแหละสิ่งร้ายๆเนาะ
ผ้ามันน่ะพ้นมาผ้าก็ขึ้นโพดอันน่ะพ้นหาย
แม่มอนก็สิบ่สนใจเรื่องหยังแล้วล่ะ
ท้องฟ้าก็แจ่ม
สบายใจแล้ว ไผสิว่าหยังก็อย่า แม่มอนบ่สนใจแต่ว่าภาคปฏิบัติครอบครัวเฮามันบ่ได้เป็นคือเพิ่นเว้า
ไอ้ที่ดาก็ได้เนาะ แม่นแม่นแม่น
อันนั้นเพิ่นมโนไปเอง ที่เพิ่นเว้า ให้แต่ละช่องแต่ละช่องเนาะให้ครอบครัวแม่มอนน่ะ
แม่น
มโนไปเองทั้งนั้น ความจริงบ่มีหยัง
เรื่องความจริงมันบ่ได้มีหยังเนาะ
มีแต่แต่งสถานการณ์เอาทั้งนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องอื่นที่ออกมาเว้าให้เจ้าแหละเขาแต่งสถานการณ์เอา
ส่งอื่นที่ออกมาเว้านั่น คือแต่งสถานการณ์เอาหมดค่าคืบออกศอกค่าศอกออกว่า
เฮาก็ยังเงินก็ยังว่า
อันนี้แม่มอนยิ้ม
เนาะ
เห็นแม่มอนยิ้มอยู่เพราะว่ามันบ่มีมนต์ความจริง แต่งสถานการณ์เอา
แม่น
แม่มอนบ่สนเด้อพี่น้องเด้อ อยากเว้าหยังก็เว้าไปโลด ท่านบ่เมื่อยเว้าเนาะ <laughs> ให้เว้าไปผู้เดียว
<laughs> เฮาก็ยิ้มสู้แล้วเนาะ
ให้เว้าผู้เดียวได้ แม่มอน
แม่นแม่น
บ่หับเอาเด้อทุกสิ่งทุกอย่างแม่มอนบ่ขอหับให้เพิ่นเว้าผู้เดียว
เดี๋ยวเพิ่นอันนั้นอันหยังอีก2-3เดือนนี่แหละเพิ่นสิมีข่าวดีเด้อพี่น้องเด้อหักกันยังบ่ทันบอกข่าวดีหยังอุบไว้ก่อนแม่หมอนว่าผู้แลหาเพิ่นเฉลยอยู่ในช่องเพิ่นผู้แลพี่น้องข่าวดีกะ
โอ้ยบ่ยังบ่เว้าแบบนั้น
<laughs>
ยังบ่ฮู้ว่าสิข่าวดียังบ่ฮู้มันบอกไปซื่อๆบอกไปซื่อๆมัน
ยังบ่ทันฮู้ หักข่าวดีของมันหลายสิ่งหลายอย่างในครอบครัวแล้วเนาะ
แต่มันหาย
เรื่องหลานเรื่องลูก
มันจะอ่านว่าหนึ่งคือคืนดีกับลูกเนาะข้อดีเนาะข้อดีที่สองก็คือหลานเจอกันกับพ่อเนาะ
ได้บัตรประชาชนนำเนาะ
มันก็ต้องมีข้อดีที่สามขึ้นมาอีกเนาะพี่น้องแต่ก็ยังบ่ฮู้
เพิ่นสิ ไปกับเจ้าหล่าอีกเด้บัดนี้เนาะ
ข่าวดีที่สามก็คือสิพานางหลาไปหาพ่อเฒ่าคิงนั่นแหละ
บ่ <laughs> อันนั้นแหละข่าวดีกันเลย
<laughs> ข่าวดีตัวนั้นแหละพี่น้อง
<laughs> เฉลยเลยซ่าไหม
สิ เฉลยเลยซะ
<laughs> อับโหนำกันเนาะพี่น้องแม่นแม่น
ยังสิพาไปอยู่พานางหลาไปหา พ่อเฒ่าคิงอยู่
บ่เขากินเนาะ
ทางนั้นก็รออยากให้ไปอยู่โทรมาหาแม่
อ๋อเดือนใดสินะเดือนใด
โทรมาอยู่ได
บ่เดือนใดว่าสิอันน่ะพากันไปเดือนหน้านี่ ทางเบิ่งเนาะ
ทางเบิ้ง อาจจะว่ารอให้นางมนต์มาสะก่อนแล้วแม่จังสิไป ให้นางมนต์มาสะก่อนแล้วแม่จังสิไป
เนาะแม่เลยให้นางมนต์เรามาก่อน มาพ้องกันกับแม่ก่อนเนาะพี่น้องเอาคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องแม่น้อยแฟมิลี่นะพี่น้องแล้วก็ช่องแม่หมอนน้องน้ำขิงจ้าพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย